สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถกระบะสี่ประตูน่าใช้นะคะก็คือ Isuzu D-Max นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว Z นะคะปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะคะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะคุณลูกค้าฐานเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะสามารถซื้อคนเดียวจบไม่ต้องร่วมไม่ต้องค้ำแล้วนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะสามารถจัดได้เต็มนะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะตามโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะที่สำคัญเลยนะคะออกวันนี้นะคะขับฟรีไปเลยหกสิบวันนะคะพร้อมส่วนลดสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยคุณพี่สี่ประตูนะคะรับรองเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะดวงตาเฉี่ยวกลมโตนะคะพร้อมพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะแผงใหญ่เลยนะคะพร้อมตา Isuzu D-Max ป้ายทะเบียนนะคะห้ากไก่ฮอนกฮูกเจ็ดศูนย์สามสี่กรุงเทพมหานครนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสวยทั้งคันนะคะภายนอกภายในคือสวยนะคะสภาพสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะออกไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะคุณลูกค้าขา คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะจากทาง Isuzu D-Max นะคะคุณลูกค้าขาดูเลยนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะคะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กไม่มีรอยกินฟุตบาทแต่อย่างใดนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะคะกระจกมองข้างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะคะสวยงามนะคะตัวนี้เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะตัวนี้นะคะเป็น Highlander สามจุดศูนย์ ตัว Z สี่ประตูนะคะรถน่าใช้นะคะตัวนี้ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะภายในคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขานะคอนโซลฝั่งคนขับนะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณลูกค้าขา นะมาดูกันที่กระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าทั่วทิศทางนะคะคุณลูกค้าขา สวยๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวกันสะบัดนะคะคุณลูกค้านะมีหมดเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังแท้นะคะสวยๆพวงมาลัย multifunction นะคะคุณลูกค้าสามารถ control ตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเพลงนะคะเลื่อนเพลงนะคะลดเสียงเบาเสียงรับสายนะคะสามารถพูดผ่านไมค์ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะมาพร้อมแอร์ออโต้นะคะพร้อมฟังก์ชันด้านในอีกมากมายนะคะ จอนะคะจะเป็นจอสัมผัสนะคะคุณลูกค้าสามารถต่อบลูทูธนะคะเลือกเพลงตรงนี้ได้เลยอย่างตามใจชอบเลยนะคะที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะขับขี่ง่ายนะคะขับขี่ง่ายแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะผู้หญิงผู้ใหญ่เด็กนะคะแต่ต้องเป็นเด็กอายุที่ยี่สิบไปขับขี่แล้วนะคะใช้งานง่ายแน่นอนนะคะคันนี้เป็นเบาะนั่ง คนขับปรับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าขาสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเบาะไม่มีแตกไม่มียุ่ยนะคะเบาะเดิมจากโรงงานนะคะทุกเบาะ รับประกันเลยนะคะว่าสวยนะคะโครงสร้างดีมากๆเลยนะคะ D-Max คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จองวันนี้เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะคุณลูกค้าแค่เต็มเอกสารนั่งรอที่บ้านนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นหาที่บ้านทั่วประเทศเลยนะคะคุณลูกค้าขามาเรามาอยู่ในส่วนของฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างนะคะ กว้างขวางนะคะรถคันนี้นะคะได้อารมณ์แบบรถครอบครัวนะคะได้อารมณ์แบบรถครอบครัวนะคะสี่ประตูนะคะสามารถมีอ่าขนของออกต่างจังหวัดกับต่างจังหวัดได้สบายเลยนะคะคุณพี่นะตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถสี่ประตูออโต้นะคะตัวนี้ราคาแตะต้องได้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะสีบรอนซ์เงินสวยนะคะตัวนี้คือสวยเลยนะคะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะเป็น Isuzu D-Max Highlander สามจุดศูนย์ ตัว Z นะคะปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด จัดได้เต็มฟรีดาวออกรถศูนย์บาททุกเงื่อนไขค่ะคุณลูกค้าขามาหาเรานะคะขอแค่คุณลูกค้ามีเครดิตนะคะ เครดิตชนะทุกอย่างนะคะแบ็คลิสต์ออกได้นะคะแต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารที่ไม่เช็คบูโรนะคะ ไฟท้าย Isuzu D-Max นะคะคือไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะไฟท้ายสามช่อง นะคะบอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์คนรุ่นนี้มากนะคะคันนี้มีกล้องถอยหลัง ให้นะคะกล้องถอยหลังให้นะคะคุณลูกค้าขา ดูนะคะความสวยนะคะคันนี้คือที่สุดแล้วนะคะ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ มาเลยนะคะที่บริษัทเรานะคะเพชรยนต์เสรีไทยนะคะเก้าสิบห้า นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะบริษัทเราเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้นะคะมีรถท่านเลือกมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันนะคะรับประกันรถทุกคันเลยนะคะว่ารถคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะการันตีทุกการันเตอร์นะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาลองรถมาได้เลยนะคะมาที่บริษัทเรานะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะขอแค่ให้คุณลูกค้ามาชมมาดูรถเรานะคะแค่นี้เราก็อุ่นใจแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถที่รีวิวไปนะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่กับ ไอ ดี ไลน์ นะคะลิงก์ไลน์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะถ้าหากสนใจนะคะโทรมาได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถเข้าใหม่ดีๆที่ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ